มาดูคำแรกก่อน คำแรกคือคิริมัสนั่นเองคิริมัสแปลว่าตัดเนาะ นอกจากแปลว่าตัดมันแปลว่าหั่นก็ได้นะคะ จำคันจิด้วยนะหน้าตาคันจิเป็นแบบนี้นะคะ คิคันจิตัวเนี้ยมันอ่านแค่คิเสียงเดียวนะคะบางคนเข้าใจว่าอ่านคิริใช่ไหมไม่ใช่ เราก็ต้องจำด้วยนะว่าคันจิตัวนี้มันอ่านเป็นเสียงฮิรากานะคืออ่านว่าอะไรอ่านไปถึงตัวฮิรากานะตัวไหนบ้างอย่างนี้เนาะมาดูคิริมัสนะคะมันแปลว่าตัด หรือแปลว่าหั่นก็ได้อย่างเช่นเราทำกับข้าวเราก็จะบอกว่าอะไรเราหั่นผักหั่นหมูถูกไหมก็ใช้คิริมัสเหมือนกันใครเคยได้ยินคำนี้ไหม ฮาราคิรีอะค่ะ ที่เป็นพิธีกรรมการคว้านท้องของญี่ปุ่น มันมาจากคำนี้นั่นเองนะคะก็คือฮาระที่แปลว่าท้องท้องในที่คือท้องของเรานะไม่ใช่ตั้งท้องนะคะส่วนคิริก็มาจากคำว่าคิริมัสที่แปลว่าตัดหรือหั่น ฉะนั้นพอรวมกันก็คือการทำไมตัดท้องหั่นท้องหรือคว้านท้องนั่นเองนะ คิริมัสนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูคำต่อไปค่ะคำนี้อ่านว่า โอคุริมัส โอคุริมัสค่ะคันจิแบบนี้พยายามดูคันจิไปด้วยนะ ถึงไม่ได้ว่ามันนั่งเขียนแต่ว่าการสอบภาษาญี่ปุ่นนะคะอย่างที่บอกนะว่าสอบคันจิเนี่ยจะไม่มีการเขียนแต่เขาจะให้ช้อยในการเลือกว่าเสียงฮิรากานะตัวนี้อ่านเป็นคันจิเสียงฮิรากานะแบบนี้คันจิหน้าตาแบบไหนหรือให้คันจิมาแล้วถามว่าอ่านเป็นฮิรากานะแบบไหนพวกนี้เนาะ มาดูโอคุริมัสนะคะแปลว่าส่ง แปลว่าส่งบางคนบอกว่าเอ๊ะเหมือนหนูเคยเจอส่งอีกคำหนึ่งคือคำว่าดาชิมัสอะค่ะเซ หนูเหมือนเคยเจอคำว่าดาชิมัสที่แปลว่าส่งเหมือนกัน มันต่างกันยังไง ดูจำง่ายๆนะคะถ้าดาชิมัสเนี่ยนอกจากแปลว่าส่งเซจะให้แปลว่าเอาออกด้วย อย่างเช่นเราต้องการเอาของออกจากกระเป๋าใช้คำว่าดาชิมัสเหมือนกันแต่ถามว่าในหนังสือหรือบางที่ทำไมหนูเห็นเขาแปลว่าส่งดูนะคะจริงๆแล้วขอย้อนไปถึงคำว่าดาชิมัสก่อนดาชิมัสจริงๆแล้วคันจิเขาจะเป็นอย่างนี้ คันจิตัวเนี้ยมีความหมายว่าการออก ก็คือเอาออกไปจากที่เดิม ฉะนั้นเวลาเราพูดถึงการเหมือนเราจะส่งงานเห็นปะส่งรายงานอย่างเงี้ยค่ะเราต้องการเอารายงานเล่มนี้ที่อยู่บนโต๊ะเราหรือในกระเป๋าเราเอาออกไปให้กับใครมันคือการส่ง บางกรณีเขาใช้คำนี้กับการทิ้งขยะก็ได้ มันเป็นการเอาออกรากศัพท์จริงๆหรือความหมายจริงๆของคันจิมันแปลว่าเอาออก แต่บางกรณีพอไปใช้กับการกระทำบางอย่างในภาษาไทยมันเลยแปลว่าส่ง นะอ่ะอย่างเช่นอย่างที่บอกว่าบางคนบอกว่าเหมือนเคยเห็นคำว่าดาชิมัสแบบใช้ตอนทิ้งขยะก็คือการเอาขยะจากในบ้านเราในห้องเราอ่ะ ออกไปวางไว้ตามถังขยะหน้าตึกหรือหน้าบ้านหน้าหมู่บ้านอะไรพวกนี้ถูกไหมเพื่ออะไรเอาไปออกไปวางไว้เพื่อให้คนมาเก็บ แต่บ้านเราเรียกว่าอะไรเอาขยะไปทิ้งหน้าบ้าน ถูกไหมคะจริงๆอ่ะมันต้องดูที่อาการ ของการกระทำญี่ปุ่นต้องดูแบบนี้ถ้ามาเทียบกับภาษาไทยบางทีเราจะรู้สึกว่าไม่เข้าใจหรือแปลกๆงงๆนะ โอเคนะคะส่วนโอคุริมัสค่ะให้จำไว้ว่ามันคือการส่งจริงๆ ถ้าให้จำว่าดาชิมัสแปลว่าส่งก็ได้แต่ให้จำว่าการส่งมือถึงมือ ไม่ผ่านตัวกลาง เอาออกจากตรงนี้แล้วก็ไปวางไว้ตรงไหนเอาไปส่งให้กับใครเอาไปวางไว้ให้ใครเนี่ยอันนี้ก็คือส่งโดยตัวเราถูกไหมคะก็คือไม่ต้องผ่านใครมือถึงมือได้เลยแต่โอคุริมัสเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้เกี่ยวกับการพวกส่งของส่งพัสดุ ถูกไหมเวลาเราส่งอะไรอย่างเงี้ยถามว่าเราจะส่งเสื้อผ้าไปให้เพื่อนเราที่อยู่ญี่ปุ่นเราเดินไปส่งกับมือได้ไหม ไม่ได้ถูกไหมคะฉะนั้นเราจะใช้คำว่าโอคุริมัสนั่นเอง อ่ะโอคุริมัสก็คือการส่งแบบผ่านคนกลางหรือมีตัวกลางในการส่งอะไรจากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่ง นะ อ่ะโอเคนะอ่ะมาดูคำต่อไปนะคะคำต่อไปก็คือ ต่อไปเรามาดูในส่วนที่เป็น ぶんけいれいぶんกันนะคะเรามาดู ぶんけいกันก่อนเนาะ ぶんけいก็คือรูปแบบประโยค เราก็ต้องมาดูก่อนว่าแต่ละบทเนี้ยเราเรียนรูปประโยคไหนบ้างเรียนไวยากรณ์อะไรบ้างนั่นเองอ่ะโอเคมาเริ่มกันก่อนนะคะ ข้อที่1วงกลมคำช่วยเหมือนเดิมวาตาชิวะเคไตเดะคำช่วยเดะค่ะชะชิงโอ โทริมัส เคไตก็คือโทรศัพท์มือถือเดี๋ยวเซขอย่อสั้นๆว่ามือถือเนาะเคไตนะคะชาชิงก็คือรูปถ่ายค่ะ ภาษาอังกฤษก็คือ photo นั่นเองเนาะส่วนคำว่าโทริมัสคันจิหน้าตาแบบนี้ด้วยนะ โทริมัสเดี๋ยวเราจะเจอโทริมัสอีกความหมายหนึ่งคือแปลว่าหยิบคันจิไม่เหมือนกันนะคะโทริมัสอันนี้ก็คือแปลว่าถ่าย มันเหมือนภาษาอังกฤษคือคำว่า take ก็คือ take a photo ถูกไหมถ้าเราจะบอกtake a photo เห็นไหมเราใช้ take คู่กับคำว่า photo อันนี้ก็เหมือนกันใช้คำว่าชาชิงคู่กับโทริมัสนั่นเองชาชิงโอโทริมัส ดู สมมุติเซวงเล็บแบบนี้ จริงๆแล้วเนื้อหาเนี้ยมันต่อมาจากบทที่6นะเนื้อหาของบทที่7อันเนี้ยมันต่อจากบทที่6บทที่6เราเรียนเรื่องอะไรกัน เรียนเกี่ยวกับคำนามแล้วก็คำกริยาถูกไหมคำกริยาหลักอย่างเช่นกินดื่มฟังพูดอ่านเขียนอะไรพวกนี้นั่นเอง ถูกไหมคะก็คือคำนามโอแล้วตามด้วย verb หรือคำกริยานะอันนั้นบทที่6เราพูดแค่นั้น ว่าทำอะไรอย่างเช่นกินข้าวฟังเพลง อ่านหนังสือ เขียนจดหมาย สูบบุหรี่อะไรก็แล้วแต่เป็นการกระทำแล้วก็มีสถานที่เกิดขึ้นทำอะไรตรงนั้นใช้เดะถูกปะอย่างเช่นกินข้าวที่โรงอาหาร สูบบุหรี่ที่ล็อบบี้อันนั้นคือบทที่6ถูกไหมคะ อันนี้จะเป็นการต่อเนื่องเหมือนกันนะ แต่เป็นการพูดถึงการกระทำที่บอกว่าด้วยวิธีการอะไรขอย้อนก่อนนะคำช่วยเดะเนี่ย ก่อนหน้านี้ ถ้าเราเจอในบทที่5คำช่วยเดะเราใช้กับยานพาหนะถูกไหมคะ มันจะแปลว่าด้วยหรือโดย ถูกปะคะ ด้วยหรือโดย อย่างเช่น ฉันไปโรงเรียนโดยรถแท็กซี่ ก็คือฉันนั่งแท็กซี่ไปเรียนก็タクシーで行きますหรือฉันกลับบ้านโดยรถไฟฟ้า電車で帰りますก็ว่าไปนั้นใช้เดะกับยานพาหนะ แต่ถ้าเราใช้เดี๋ยวเซเอาวงเล็บออกก่อน ขออธิบายนี้ก่อน แต่ถ้ามันเป็นสถานที่ ตามด้วยคำช่วยเดะ อันนี้จะแปลว่าที่แล้วถูกไหมคะอย่างเช่นอะไรกินข้าวที่โรงอาหาร食堂でご飯を食べますถูกไหมคะ อันนี้จะแปลว่าที่ แต่ถ้าใช้กับยานพาหนะแปลว่าด้วยหรือโดย แต่บทนี้ค่ะ มันแปลว่าด้วยหรือโดยเหมือนกันคำช่วยเดะนะคะ แต่เราจะใช้เกี่ยวกับอุปกรณ์หรือวิธีการ ด้วยวิธีการแบบไหนหรือด้วยอุปกรณ์อะไรฉะนั้นมาดูสมมุติเซวงเล็บตรงนี้ไว้ก่อน เอาวงเล็บออกจะเหลือวาตาชิวะชาชิโงโทริมัส วาตาชิวะชาชิโงโทริมัสมันแปลว่าฉันจะถ่ายรูปนะเดี๋ยวฉันจะถ่ายรูป ถูกไหมคะ แต่ถ้าเราเอาในวงเล็บออกเห็นไหมมันก็จะเป็นวาตาชิวะเคไทเดะ ชาชิโงโทริมัสก็คือบอกว่าฉัน เวลาแปลจากคำช่วยวะก่อนเหมือนเดิม แล้วตามด้วย verb ก็คือข้างหลัง ฉันน่ะจะถ่ายรูปด้วยโทรศัพท์มือถือเป็นการบอกวิธีการ เพราะบางคนก็อาจจะถ่ายจากกล้องถูกไหมคะ กล้องฟิล์มบ้าง กล้องดิจิตอลบ้าง หรือบางคนอาจจะถ่ายจาก iPad แต่เราถ่ายจากโทรศัพท์มือถือนั่นเอง เห็นปะมันเป็นการบอกวิธีการนั่นเองนะ ว่าเราทำกริยานั้นด้วยอุปกรณ์อะไรหรือวิธีการแบบไหนยกตัวอย่างเช่นอะไรอีกที อย่างง่ายๆเลย ถ้าเราต้องการจะบอกว่าคนญี่ปุ่นกินข้าวด้วยตะเกียบคนญี่ปุ่นเราสามารถเอาคำว่าคนญี่ปุ่นขึ้นมาก่อนก็จะเป็นอะไรพูดถึงประธานหลักก็คือคนญี่ปุ่นนิฮอนจินวะ กินข้าวด้วยตะเกียบ คนไทยจะบอกอะไรใช้ตะเกียบกินข้าว แต่ญี่ปุ่นเขาจะพูดว่ากินข้าวด้วยตะเกียบคำว่าตะเกียบก็คือฮาชิ ใช้อุปกรณ์อะไรใส่คำช่วยเดะถูกไหมคะ ส่วนคำว่ากินข้าวค่ะ ก็คืออะไรโกฮังโอทาเบมัส เนี่ยเห็นไหม ดูนะ pattern ประโยคง่ายมากเลยนะคะ pattern ประโยคง่ายๆคืออะไรตรงนี้ค่ะก็คือเป็นอุปกรณ์ ถูกไหมส่วนข้างหลังก็คือเป็นคำกริยาทั่วไปนั่นเอง เป็นคำกริยาทั่วไปที่เราต้องการจะบอกเพิ่มว่าอย่างเช่นฉันจะถ่ายรูปด้วยโทรศัพท์มือถือนะหรือคนญี่ปุ่นเนี่ยเขากินข้าวด้วยตะเกียบนะ ถูกปะคนไทยกินด้วยช้อนและส้อมพวกนี้ถูกไหมคะเราพูดถึงการกระทำด้วยวิธีการบางอย่างหรืออุปกรณ์บางอย่างนั่นเอง นะฉะนั้นข้อนี้ค่ะเขาเลยใช้คำช่วยเดะนะคะกับอุปกรณ์นะหรือวิธีการ อย่าไปสับสนนะบางคนเริ่มงงแล้วอุ้ยตายแล้วคำช่วยเยอะเหลือเกินค่ะ ตรงนี้เซพยายามจะเปลี่ยนเป็นคำอื่นบ้างเพราะว่าหลายคนจะเจอแต่วาตาชิวะคือเราก็จะพูดแต่เราเป็นประธานเหรอ เราสามารถพูดถึงใครหรือสถานที่อะไรเป็นประธานก็ได้ถูกไหม ฉะนั้นตรงนี้นะคะเราพูดถึงการกระทำก็คือด้วยอุปกรณ์อะไรกินข้าวด้วยอะไรหรือเขียนจดหมายด้วยปากกาบางคนชอบใช้ดินสอเขียนถูกไหมก็แล้วแต่ โอเคนะคะ ใช่ ต่อไปเรามาดูれんしゅう A ค่ะ อันนี้れんしゅう A บทที่10นะคะ มาดูประโยคที่1ค่ะ ประโยคแรกเขาบอกว่า銀行の隣にスーパーがあります銀行ก็คือธนาคารโทนาริแปลว่าข้างๆนะคะข้างๆหรือติดๆกันเลยนั่นเอง ซูเปอร์ก็คืออะไร ซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเอง ส่วน อาริมัสค่ะ จำได้ไหมที่เซบอกเทคนิคไปว่า อาริมัสเนี่ยในหนังสือเขาแปลว่ามี กับแปลว่าอยู่ วิธีการที่เราจะแยกง่ายๆนะที่เซบอกว่าเอ๊ะหนูจะแปลคำนี้แปลว่ามีหรือแปลว่าอยู่ดีให้ดูที่คำช่วยมาด้วย ถ้าเขาใช้คำช่วยกะ อาดิมัสตรงนี้ให้แปลว่ามีถูกไหม แต่ถ้าเขาใช้คำช่วยนิ อย่างข้างล่างเห็นไหมคำช่วยนิข้างล่าง ข้างหลังอาดิมัสเนี้ยเซจะให้แปลว่าอยู่ เพราะว่าในหนังสือมันแปลว่าทั้งมีด้วยแล้วก็อยู่ด้วยบางทีเราจะงงว่าเอ๊ะตกลงฉันจะแปลว่ามีหรืออยู่ดีแก้ปัญหาง่ายๆเลยค่ะใช้เทคนิคนี้เลยกะอาดิมัสให้แปลว่ามีนิอาดิมัสให้แปลว่าอยู่นั่นเอง ถูกไหมต่อไปมาดูเราจะมาแปลแบบไหนดี pattern ก่อนเราพูดถึง pattern ก่อนนะคะ pattern ประโยคนี้ง่ายๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะคำนาม นามค่ะคำนามในที่อาจจะเป็นคนก็ได้สัตว์สิ่งของสถานที่ได้หมดนะคะแต่ตรงนี้เขาให้คำว่ากิงโคคือธนาคารเป็นสถานที่ ต่อไป pattern ต่อไปก็คือคำช่วยโนะ ตามด้วยตำแหน่งนั่นเอง ซึ่งที่เขาให้มาตำแหน่งก็คือคำว่าโทนาริที่แปลว่าข้างๆ เห็นไหม แล้วก็คำช่วยนี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยคำนาม ซึ่งเป็นคำนามอะไรก็ได้ จะเป็นคนสัตว์สิ่งของสถานที่อะไรก็ได้ แต่ในข้อนี้เขาให้ซูเปอร์ก็คือสถานที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะ แล้วก็คำช่วยค่ะ กะ ถ้าเป็นกับสิ่งไม่มีชีวิตเนาะ เราใช้อาริมัส ถูกไหมถ้าเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ที่แปลว่ามีใช้กับ สิ่งไม่มีชีวิตคืออาริมัสนั่นเอง อันนี้คือ pattern ง่ายๆ คำนามก็คืออะไรอย่างแรกเลย นามอันแรกอันนี้ก็คือธนาคาร เห็นไหม ส่วนกิงโค เห็นไหม ส่วนคำช่วยนี้คือโนะ ต่อไปค่ะ ตำแหน่งค่ะ ก็คือโทนาริ คำช่วยนี้ ต่อไปมาดูต่อไปคือคำนามต่อไปอันนี้ก็คืออะไร พูดถึงซูเปอร์ เห็นไหม แล้วตรงนี้ก็คือคำช่วยกะนั่นเอง อันนี้คือ pattern แบบนี้ ถ้าเราต้องการจะบอกว่ามีอะไรอยู่ในตำแหน่งของอะไร จำแบบนี้ได้เลย ฉะนั้นประโยคนี้กิงโคโนโทนารินิ ซูปาร์กะอาริมัส ประโยคนี้อย่างที่เซเคยบอกให้แปล บางคนแปลได้จากศัพท์ เอาคำนี้ก่อน แล้วไปเอาคำหลัง แล้วเอากลาง แล้วเอาหน้างง วิธีการแปลที่ถูกต้อง ต้องแปลแบบมีหลักการ ใช้หลักการให้มากที่สุด การแปลจาก ชื่อคนก่อนก็ผิด การแปลจากตรงกลางก่อนเลยก็ผิด วิธีการที่ทำให้แปลได้ดีที่สุด หรือแปลผิดพลาดน้อยที่สุดก็คือ ถ้ามีคำกริยาเอ้ยไม่ใช่กริยา ถ้ามีคำนามหรือมีอะไรก็แล้วแต่เป็นประธานมีวะ ให้แปลจากวะก่อน ที่เสให้ท่องบ่อยๆ ไม่มีวะให้แปลจาก verb ซึ่ง verb ในภาษาญี่ปุ่นอยู่ไหนคะ อยู่ท้ายประโยค ฟังนะ ฉะนั้นประโยคนี้ค่ะ แปลดีๆนะ ถ้าแปลไม่ดีเนี่ย เราจะวางตำแหน่งผิดแล้วว่า เอ๊ะ ตกลงอะไรมันอยู่ข้างอะไรนั่นนู่นนี่ ฉะนั้นตรงนี้เราแปลแบบนี้ว่าอะไรคะ กะอาริมัส อาริมัส ถ้าใช้กับคำช่วยกะแปลว่ามี ฉะนั้นตรงนี้ก็จะแปลว่า มีซูเปอร์มาร์เก็ตมันทำไมคะ อยู่ข้างๆของธนาคาร ถามว่าตรงนี้ทำคำช่วยทำไมถึงใช้โนะ เหมือนเดิม หลักการเดิม pattern เดิมก็คือคำนาม ถูกไหมคะ กิงโค แปลว่าธนาคารคำนาม ส่วนโทนาริเป็นตำแหน่งก็เป็นคำนาม ฉะนั้นนามเจอกับนามใส่คำช่วย โนะ เห็นไหมส่วนตรงนี้ทำไมถึงใช้คำช่วยนี้ คำช่วยนี้ที่เซบอกตั้งแต่แรกไงว่าอะไร ใช้ในการชี้เฉพาะระบุเจาะจง ก่อนหน้านี้เราเจอในเรื่องของเวลาถูกไหมอย่างเช่นตื่นนอนตอนกี่โมงโรคุจินิโอคิมัส เห็นไหมโรคุจินิถามว่าทำไมต้องใช้คำช่วยนี้กับตอน6โมงเป็นการเจาะจงไงว่าตื่นตอนกี่โมง ถูกไหมคะหรือใช้กับวันที่ก็ได้อย่างเช่นฉันจะไปญี่ปุ่นในวันที่เท่าไหร่ก็เป็นการเจาะจงเหมือนกันว่าเราต้องการระบุไปนะว่าฉันจะเดินทางไปวันที่เท่านี้เท่านี้ ถูกไหมคะเห็นไหมชี้เฉพาะระบุเจาะจง แต่ในกรณีนี้เราใช้ในการเจาะจงตำแหน่งไง ถูกปะเราเจาะจงไปเลยว่าอยู่ทางด้านซ้ายเหรอขวาเหรอข้างบนข้างหน้าข้างหลังได้หมด เราเจาะจงไปนั่นเองเป็นการชี้เฉพาะระบุเจาะจงเราก็เลยใช้คำช่วยนี้แบบนี้ได้ โอเคนะคะสรุปนะประโยคนี้ให้แปลว่ามีซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ข้างๆหรืออยู่ติดๆกับธนาคารนั่นเอง เวลาจำนะต้องฟังดีๆนะถ้าบางคนใช้คำว่าติดกับ ถูกป่ะภาษาไทยใช้คำว่าติดกับห้างติดกับโรงพยาบาลบางคนเผลอใช้ตรงนี้เป็นคำช่วยโต๊ะค่ะ ผิดนะ เพราะอะไรอันนี้เป็นการ word by word จากภาษาไทยแล้วอ้าวก็ภาษาไทยใช้คำว่าติดกับไงคะเซติดกับกับภาษาญี่ปุ่นก็โต๊ะไม่ใช่เหรอคะเพราะว่าคำช่วยโต๊ะแปลว่าและหรือกับ เห็นนะ ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้จริงๆเนี่ย ใช้ผิดแน่นอนยิ่งพูดถึงการสอบเนี่ยโดนช้อยหลอกอย่างนี้แน่นอน นะอย่างที่บอกเราต้องเวลาแปลถ้าแปลแบบไทยเป็นญี่ปุ่นเลยมันจะดูผิดหรือจะเอาญี่ปุ่นมาแปลเป็นไทยเลยอาจจะไม่เข้าใจหรืองง นะคะวิธีการแปลของเซเซก็จะพยายามแปลให้โดนทั้งคำช่วย อย่างที่บอกว่า <laughs> ภาษาไทยอาจจะเพี้ยนแต่ว่าญี่ปุ่นจะไม่ผิดเนาะก็คือมีซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ข้างๆของธนาคาร มันก็จะแปลประมาณนี้นะคะเราจะได้ไม่เผลอใช้คำช่วยโต๊ะถ้าเราแปลว่ากับ แต่พอเซแปลว่าของปุ๊บเซรู้แล้วตรงนี้ต้องใช้คำช่วยโนะแบบเนี้ย โอเคเนาะ ใช่ต่อไปมาดูประโยคต่อไปนี้เราจะใช้กับสิ่งมีชีวิตกับ สัตว์หรือว่าคนบ้างนะมาดูประโยคที่2นะคะ